สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีช่างเอฟเฟกต์ ที่เป็นไก่นะครับ มาช่วยเสริมเอฟเฟกต์ให้คลิปนะครับ ก็ อย่าว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้จะแปลงร่างนะครับ น้องนกของเราให้กลายเป็นฟีนิกซ์นะครับ หรือว่าแปลงร่าง Homunculus จากร่าง1เป็นร่าง2เงื่อนไขก็คือเราต้องมีความสนิทสนมที่สนิทสนมนะครับ แค่นั้นเองนะครับเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าความสนิทสนมต้องเป็นสนิทสนมและก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เมื่อเป็นสนิทสนมแล้วต้องมีหินนะครับ หินนักปราชญ์นะครับก้อนนี้ก็ประมาณแสนบวกลบนะครับ ผมซื้อมาอันนี้ 70,000นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขายอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะแล้วแต่เซิร์ฟแล้วแต่นะครับ พอมันแปลงร่างปุ๊บเรียกออกมาอย่างนี้ปุ๊บกดปุ๊บแปลงร่างเลยนะครับ แปลงร่างไปร่าง2เลย แต่ผมยังไม่แปลงร่างนะ ผมจะกล่าวให้ฟังก่อนนะคร่าวๆประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่าการเลี้ยงให้มันสนิทสนมเนี่ยค่อนข้างยาก ต้องปล่อยให้มันกินอาหารเองนะครับ เพราะว่าถ้ากดเองเนี่ยผมกลัวผมลืม ผม ชอบลืมนะครับ แล้วขั้นตอนที่มันจะแปลงร่างเป็นเนี่ย เป็นสนิทสนมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือจะมี6ขั้นนะครับ คือไม่คุ้นเคย ไม่เป็นมิตร 1 ไม่เป็นมิตร 2 ไม่คุ้นเคย 3 ปกติ 4 เขินอายนะครับ 5 เป็นมิตร และก็ 6 คือสุดท้ายคือสนิทสนม ในขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่5เนี่ยการเลี้ยงค่อนข้างจะเรียกว่าในส่วนตัวของผมนะ ผมเพิ่งเคยเลี้ยงตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ซึ่งถึงขั้นสนิทสนมนะครับ ในตัวอื่นเนี่ยผมยังเลี้ยงแค่ถึงแค่เป็นมิตรนะครับ แค่เป็นอะไรปกติปกติกับเขินอาย ยังไม่เคยขึ้นถึงขั้น5และขั้น6เลย ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวไหม ก็คือในขั้น1ถึงขั้น5เนี่ย ช่วงเวลาในการกินอาหารเนี่ย มักจะสามารถคำนวณได้โดยประมาณ มันประมาณนี้ เช่นเป็นขั้น4ที่เป็นปกติขึ้นมาเขินอายเนี่ย ผมกินประมาณ3วันน่ะ จากเขินอายขึ้นไปเป็นมิตรเนี่ย ผมนั่งเลี้ยงมันโดยการขายของเนี่ยประมาณ 6-5 วัน ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณไม่ต่ำกว่า5วันน่ะ วันละ8ชั่วโมงถึง12ชั่วโมงอะ ที่ผมมั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมคิดว่าประมาณนี้อ่ะ4วันต่ำสุด แต่ไม่ต่ำกว่า4วันแน่ๆ แต่5วันเนี่ยผมประมาณนั้น ผมจับวันไม่ได้แน่นอนนะครับ จับวันไม่ได้แน่นอน แต่นานนาน แต่พอขึ้นมาเป็นมิตรแล้วกลายเป็นสนิทสนมเนี่ยผมเลี้ยงประมาณ2วัน ไม่ถึงนะ10ชั่วโมงประมาณถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ12ชั่วโมงเนี่ยผมเลี้ยงประมาณ2วันผมจำได้ ประมาณตั้งแต่วัน อาทิตย์หรือศุกร์เนี่ย3วัน2วันไม่เกิน2วัน มันกลายเป็นมิตรแล้วผมก็เฮ้ยอะไรวะปกติมันน่าจะนู่นน่ะอาทิตย์หน้าน่ะผมเดาไว้เลยนะวันนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยมันประมาณวันที่28วันอาทิตย์ ผมกะว่ามันเป็นมิตรเนี่ยมันน่าจะเกือบอาทิตย์หน้า5วันเนี่ยคือคำนวณว่ากว่า จากปกติเขินอาย แล้วจากเขินอายขึ้นมาเป็นมิตรเนี่ย มันประมาณหลายวันอ่ะ4วัน5วันอ่ะแล้วเท่านั้นจากเป็นมิตรขึ้นมาเป็นสนิทสนมผมก็คำนวณว่ามันต้องมากกว่า5วัน <laughs> อันนี้แม่งแป๊บเดียว ผมเลยไม่รู้ว่า ทุกตัวเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมบอกให้ฟังเผื่อคนที่ไม่รู้เหมือนผมเพิ่งเคยเลี้ยงครั้งแรกนะครับ จะได้พอจะเข้าใจ เฮ้ยมันไม่เกินไปนะ พอมันเป็น มิตรแล้วเนี่ยมันจะขึ้นสนิทสนมง่ายนะ คราวนี้ ก่อนที่จะแปลงร่างเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจดสถิติของมันไว้แล้วนะ ความเร็วของการอ่านมันก็อยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพอดูแปลงร่างแล้วมันจะเร็วอย่างนี้ไหม แล้วมันจะมี double เหมือนเดิมไหมนะครับ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สถิติผมกดไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปคำนวณนะครับ ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะคำนวณว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ <coughs> โอเคครับ กดหินนักปราชญ์ double เลยนะครับ แปลงร่างแล้วนะครับ แปลงร่างตีก่อนเลย อย่างอื่นค่อยว่ากัน มีเสียงแปลกขึ้นมา เอาผมจะกดดู status อ๋อ แล้วก็เลเวลไม่ max นะครับ เลเวลยังไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่าเราต้องกลายเป็นคลาส3มาถึงจะเลเวลสูงสุด เพราะตอนนี้เลเวลสูงสุดก็คือ 99 นะครับ ไปอ่านอีกรอบสิ ความเร็วไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะ double หายไป มีความเสถียรในการโจมตี อ๋อมี double อยู่ ยังมีอยู่ double เนี่ยเหมือนกับเป็นทักษะส่วนตัวนะ ที่ไม่โชว์นะครับสำหรับตัวนกนะ มันไม่มีตัวอื่นนะครับ สังเกตนะ ผมเรียก double นะ คือโจมตีต่อเนื่องใกล้ๆกัน จึ๊ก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  ส่วน damage อื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะเสถียรนะครับ damage ทั่วไปมีความเสถียร เร็วกว่าไหม มีตัววุ้นนะครับ ตัววุ้นเร็วกว่า โอเค แต่มีโอกาส double ไม่เร็วนะ ผมว่ามันเป็นทักษะเสริม มันไม่มีบอกใน skill นะ นี่ติดนะ ติดบ่อยไหมเวลาติดก็ติดบ่อยนะ โอเคครับ โอเค สำหรับ อาหารเขาเนี่ย เขายังกินอาหารอันเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวขอให้มันกินก่อน โอเค กินอาหารเดิมนะครับ ร่าง2กินอาหารเดิม แต่ขึ้นร่าง3เนี่ยเปลี่ยนอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เป็นมิตรนะครับ จะขึ้นร่าง3เนี่ย ความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวครับ ต้องเลเวล99นะครับ ต้องเลเวล99 แล้วก็ตัวผู้เลี้ยงจะต้องเป็นอาชีพคลาส3 genetic นะครับ ถึงจะสามารถแปลงร่างในทำ quest แล้วก็แปลงร่างไปร่าง3ได้ โอเค ที่ผมขอคำนวณ status ที่มันเพิ่มขึ้นมาซิว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ นะครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง <coughs> แล้วก็ โดยคร่าวๆนี่เลือดเพิ่มขึ้นมา เกือบ 2,000 นะครับ 2,000 2,020 SP เพิ่มขึ้นมา โอ้ เท่าตัวนะ เกือบเท่าตัวนะครับ จาก 475 เพิ่มขึ้นมาเป็น เท่าไหร่วะ 800 นี่มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย 325 โดยประมาณ 329 โอ้ เยอะนะ อันนี้ 101 ในตอนที่ผมยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ เพิ่มขึ้นมาความแรงขึ้นมาถึง 15 25 มันยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย ที่อื่นก็มีให้ยิงเยอะแยะ วุ่นวาย อันนี้ดูแรงขึ้นเพราะว่าตัวนี้มาเลเวล50นะครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ความ แรงของ magic เพิ่มขึ้น จาก 262 ก็เยอะเหมือนกัน โอเคที่ผมขอคำนวณก่อน โอเคครับ ผมคำนวณแล้วนะครับ มันเพิ่มมาทั้งหมดของ status คือ 254 สำหรับผมนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเลี้ยงตัวอื่นนะครับ <laughs> ซึ่งมันโคตรยากเลย กว่าจะเลี้ยงให้มันสนิทสนม ผมมีตัววุ้นกับตัว แพะขาวนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงให้มัน สนิทสนมแล้วแปลงร่างมัน status อันบนเพิ่มขึ้นมา 25 status magic เพิ่มขึ้นมา 56 status ของ hit เพิ่มขึ้นมา 47 นะครับ โอ้เพิ่มเยอะเหมือนกัน status ของ critical นี่ช่างหัวมันเถอะ ผมไม่เห็นมันจะติด critical เลยนะครับ อนาคตจะติดไม่ติดไม่รู้มันเพิ่มมา 5 นะครับ สำหรับ defense พอแปลงร่างเราเพิ่มเยอะมาก พอตอนที่ไม่แปลงร่างเนี่ยมันโดนอัดค่อนข้างแรงนะครับสำหรับสายนกนะครับ แต่พอแปลงร่างไปร่าง2แล้ว เพิ่มขึ้นมา 55 เลย เยอะมากนี่ถ้าจะโดนประมาณ ไม่เกิน 30-40 ละนะครับ ในตอนแรกโดนร้อยๆ 70-80 อยู่เลยนะครับ สำหรับ magic นะครับ status ของการป้องกันเวทนะเพิ่มขึ้นมาอีก 43 แล้วก็ฟรีนะครับ เพิ่มขึ้นมา 25 23 ครับ 23 23 25 SPD ไม่เพิ่มครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นเหมือนเดิมนะ ความเร็วของมันเท่าเดิมนะครับ โอเคครับ สำหรับการแปลงร่างนกครั้ง2ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนตัววุ้นมาให้ดูนะ ว่ามันตีเร็วนะ ที่มันต่างกันนะ วุ้นมันอยู่ไหนวะ วุ้นไหม โอเค เด็กชายวุ้น คลิปไม่มีอะไรนะครับ จบแล้วนะครับ ปิดการแสดงร้านค้า แค่อยากให้ดูวุ้นแม่งตีเร็วเหลือเกิน แล้วก็ status อย่างเดียวของมันเนี่ย โอ้โห ตัวต่อไปที่ผมจะเลี้ยง ผมอยากจะเลี้ยงเจ้าวุ้นเนี่ยนะครับ ความแรง ของมันเนี่ย ที่เป็นสายเวทนะ ข้อเสียมันอย่างเดียวคือ HP น้อยนะ ไอตัวเมื่อกี้นี่ HP กับเยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปลงร่างตัวนี้ ผมอยากดูว่าเมื่อแปลงร่างไปร่าง2แล้วเนี่ย HP เขาจะเยอะกว่าหรือเปล่า เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาไปเก็บเวลเลย บางทีก็ไม่ต้องเก็บเวลก็ได้ เอาไปเก็บเวลก็ได้ แล้วแต่นั่งขายของก็ได้ <laughs> เพิ่งเขินอายนะครับ ขั้นต่อไปคือเป็นมิตรเนี่ย เขินอายขึ้นเป็นมิตรเนี่ย โอ้โห ใช้เวลานานมาก พอเป็นมิตร เขินอายแล้วก็เป็นมิตร โอ้โห นานนานกว่าจะเป็นมิตรนะ แต่พอหลังจะเป็นมิตรแล้วเนี่ย โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะเร็วเหมือนกับสนิทสนมหรือเปล่า มาดูสิ สังเกตนะครับ มันเร็วนะครับ นะ เร็วพอกับนกเลยนะครับ ทั้งที่ ASPD มันน้อยกว่าเยอะนะ ความแรงแรงกว่าด้วยนะครับ เก็บแรงเข้ากับนกเลยนะ ถ้าแปลงร่างแล้วเนี่ยมันจะแรงขนาดไหน ทั้งที่มันเป็นสายเวทนะครับ แต่ว่ามันมีความอัดเสถียรมาก ไม่มี double นะครับ ไม่มี double นะครับ อันนี้ผมให้ดูอย่างชัดๆนะครับ เผื่อบางคนอยากเลี้ยง แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อแปลงร่างขึ้นเป็นคลาส3แล้วเนี่ย มันยังคงลักษณะของการตีแบบนี้ไปด้วยหรือเปล่า หรือว่าคลาส3มันมีการลักษณะของการตีของเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเลี้ยงจริง โอเค ผมให้ดูแค่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปเลี้ยงต่อนะครับ ให้มันได้สนิทสนมแล้วก็จะมา เขาเรียกอะไรนะ มาแปลงร่างแล้วก็มาดูค่า status กันนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ